เราก็ถักสีครีมไปอีก สี่ สาม สี่แถวก่อนนะคะ ถักไปวัดไปค่ะ ว่า เราจะเอาประมาณไหน ถ้ามีตัวแบบอยู่กับเราอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ามีกรอบรูป เราทำยังไงมันก็พอดีค่ะ เพราะว่าทำไปก็วัดไป ทำไปก็วัดไป ถ้าไม่มีเลยอ่ะ มันจะยาก ต้องมโนเอาเอง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่หน้า หน้าตุ๊กตาก็จะประมาณแค่ตรงนี้นะคะ ลงมานี้ก็จะเป็น ถักไปถักกลับก่อน พอมาถึงแถวเนี้ย เราเหลือไว้ใส่ตาใส่ปาก ใส่แก้มนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ถักไปสักหน้าป้าว่าน่าจะประมาณสี่แถว สามแถว สี่แถวเนี่ยค่ะ ถักไปเรื่อยๆก่อน ป้าถักมาได้ถึงตรงนี้แล้วค่ะ ตรง พอถักสีเขียวเสร็จป้าก็เปลี่ยนสีเป็นสีครีมนะคะ ถักสีครีมไปอีกหนึ่ง สอง สาม สามแถว มันก็จะมาจบตรงนี้ เสร็จแล้วป้าก็เนี่ยมาจบตรงนี้ ป้าก็โซ่ไป โซ่สิบสอง โซ่สิบสอง แล้วมาลงฝั่งนี้นะคะ ข้ามมาลงฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถักแถวต่อไปค่ะ วนมา แถวต่อไปวนมาเป็น x ค่ะ x บน บนโซ่มาเลยนะคะ x x x มาจนมาจบแถวนี้ ก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถักไปอีก กลับมาจนมาจบตรงนี้ก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถักไปอีก สามแถวทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม นะคะ จบปุ๊บโซ่หนึ่งแล้วก็กำลังถักมา ทีนี้ ลองมาใส่ดูนะคะ นี่ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะต้องทำเป็นรูเพื่อที่ว่าจะใส่พวงกุญแจแบบนี้นะคะ ก็ เราจะลงถึงหลักนี้ แล้วก็หลักนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่านี้นะ ก็ประมาณนี้ ป้าจะเอาเว้น หนึ่ง สอง สาม หลักก็เลยทำตำหนิไว้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเว้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำตำหนิไว้ ตอนนี้ถักมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ พอถักมาถึงด้านหลังเราก็โซ่สาม โซ่ไปแล้วสอง ก็โซ่สาม เสร็จแล้วก็ข้ามนี่แหละที่เราทำตำหนิไว้ เราก็ลงอีกหลักหนึ่ง แล้วก็ x ไปเรื่อยๆ จริงๆตอนที่ถักตรงนี้ก็ถ่ายไว้อยู่นะ แต่ถ่ายเสียค่ะ ถ่ายแล้วมันเป็นรูปแบบตีลังกา <laughs> ถ่ายเสียเลยต้องตัดออกเลยต้องอธิบายเอา ก็มาอย่างนี้ ถึงหลักนี้หลักสุดท้ายแล้วเราก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ข้าม มาลงหลักนี้ เนี่ย ตอนที่ถักข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ เหมือนโซ่เนี่ย พอถัก x x x มาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ปั๊บ เอ่อ จนถึงต้องเป็นหลักนี้สิเนาะ จนถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย ก็โซ่ โซ่สิบสอง แล้วก็ข้ามมาลงฝั่งนี้ เหมือนกันกับตอนทำนี้เลยค่ะ อันนี้โซ่สาม แล้วก็ข้ามมาลง อันนี้โซ่สิบสอง แล้วก็ข้ามมาลงฝั่งนี้ ตรงที่ถ่ายเสียไปอะนะคะ อธิบายเอาน่าจะเข้าใจอยู่เนาะก็ทำเหมือนกันเลย อันนี้โซ่แค่สาม แต่ฝั่งเนี้ยโซ่สิบสอง เสร็จแล้วก็ลงจบแถวเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วต่อไปมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ป้าตัดอันนี้ทิ้งก่อน ต่อไปจะเป็นสีของผม สีของผมของตุ๊กตา นี่ป้าจะขึ้นต้นทำผมตุ๊กตานะคะก็ขึ้นที่หลักก่อนแล้วเดี๋ยวล็อกไหมไว้ก่อน แล้วก็ป้าจะแทงลงมาข้ามหลักลงมานะคะ แล้วก็ข้ามลงมาอีกหลักหนึ่งค่ะ แล้วก็แทงขึ้นกลับขึ้นไปค่ะตรงนี้เราจะแทงยังไงก็ได้นะคะ แทงลงแทงขึ้นก็ได้แบบ ข้ามหลักลงมาน้อยมากก็ได้เหมือนประมาณว่าเป็นเส้นผมหลุดหลุดลุยลุยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆก็ x ไป พอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็แทงเข้าไปในรู สาม x ค่ะ เสร็จแล้วก็ข้ามมา x ไปเหมือนเดิม ก็ x มาเรื่อยๆค่ะพอมาถึงด้านข้างตรงนี้เราทำผมไว้ทรงยังไงเราก็ทำให้มันเหมือนเหมือนกันเดี๋ยวนะคะ <laughs> ลงมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ลงไปอีก ทำให้มันเหมือนตอนที่เราขึ้นต้น แล้วก็กลับคืนมา หลักนี้ แล้วก็กลับขึ้นมา คราวนี้ด้านหน้านี่มาถึงด้านหน้า ด้านหน้าป้าก็จะเริ่มจากหลักยาวก่อนนะคะ นี่แทงลงมายาวๆก่อน แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ ให้ผมมันเยอะๆหน่อย ให้ผมมันลงมายาวๆหน่อย ยาวสักสองยาว แล้วก็ค่อยๆสั้นขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าม้า อย่างนี้ดีกว่า ลงมา ลงมา แล้วก็ยาวๆ แล้วก็จบ ดึงลอดขึ้นมาโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ไปอีกรอบหนึ่งค่ะ เก็บงาน เก็บทรงผมที่ทำไว้ ก็ X ธรรมดารอบหนึ่งค่ะ ถ้าปลายไหมมันขึ้นมาเราก็ค่อยมาเล็มเล็มตัดออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ที่เราจบงานไว้ เวลาเกี่ยวไปมันก็จะไปโดนบ้าง เราก็ค่อยๆมาเก็บงานออก นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าถักรอบหนึ่งก่อนค่ะ ป้าก็ไปแต่งหน้าแต่งตาให้น้องของเราแล้วนะคะ เวลาเย็บหน้าเย็บตาเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ บางคนถักมาสวยๆ แล้วพอมาแต่งหน้าถ้าไม่สวยมันจะทำให้งานเราไม่น่ารักนะคะ ก็เวลาเราเย็บอ่ะมันมันสามารถตัดออก คือถ้าไม่สวยก็ดึงออก เราใช้เข็มสอยใช่ไหมคะ เนี่ยเข็มสอยเข้าไปสอยเข้าไป ถ้าไม่สวยเราก็ตัดออกทำใหม่เนี่ยค่ะ ลองทำไปเรื่อยๆ สอยไปสอยมาเดี๋ยวมันก็สวยเองค่ะ เนี่ยถ้าเป็นตาก็ก็แทงด้านบนใช่ไหม แทงด้านบนตรงนี้ เนี่ยแทงด้านบนแล้วก็มาลงข้างล่าง แทงด้านบนแล้วก็ลงข้างล่างเนี่ยสามครั้งเนี่ยแทงเสร็จตรงปากก็แทงจากตรงนี้มาตรงนี้ แทงจากตรงนี้มาตรงนี้ แก้มก็แทงสองข้างเนี่ยค่ะ ลองทำทำดูให้มันสวยๆให้มันน่ารัก เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการใส่ผมค่ะ ก็ตัดไหมมาของป้าใช้สี่เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เนี่ย ของป้าหนึ่งสองสามก็จะประมาณหลักนี้ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดสี่เส้น อันนี้ก็อีกสี่เส้น เว้นหลักหนึ่งก็ได้ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราต้องถักเปีย ป้าทำไปแล้วข้างหนึ่งจะได้เห็นว่าวิธีทำทำยังไง นี่ก็จะได้สามหลัก เสร็จแล้วเราก็ถักเปียค่ะ ถักเปียลงไป ค่อยๆจับแล้วก็ถักลงไป ก็ถักลงมาเรื่อยๆแล้วมามัดโบไว้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นงานนะคะ เล็กๆจิ๋วๆ แต่ไม่หมูนะ ใคร ใครว่าหมูลองไปทำดูแล้วจะรู้ว่าไม่หมู <laughs> นี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นงานสำหรับวันนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ